I'm Fund Thank you by กองทุนบัวหลวง
สวัสดีครับ นี่คือพอดแคสต์ I'm Fun Thank you เรื่องราวต่างๆของกองทุนรวมครับ อยู่กับผมเสกสรรโตวิวัฒน์จากกองทุนบัวหลวงเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของวาระครึ่งปีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันว่าครึ่งปีที่ผ่านมาในสถานการณ์โควิด กับวัคซีนที่เราเผชิญกันอยู่เนี่ยทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ในช่วงครึ่งปีข้างหน้านี้เรามองอะไรบ้างนะครับ ตอนที่แล้วเราพูดถึงมุมมองของอาเซียนกับตลาดหุ้นไทย แล้วก็มุมมองของประเทศไทยในแง่เศรษฐกิจต่างๆไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังแบบง่ายๆในเรื่องของตลาดการลงทุนรอบโลกครับ โดยที่วันนี้เราจะโฟกัสไปในตามตลาดตามภูมิภาคนะครับ อิงอิงตามภูมิภาคต่างๆ แล้วก็ประเทศต่างๆที่มีความน่าสนใจครับ อันแรกผมขอพูดถึง กลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งอเมริกานะครับ ตอนนี้เนี่ยภาพรวมของตลาดประเทศพัฒนาแล้วนี่มีจุดร่วมกันก็คือว่าตลาดต่างๆนะครับ นักลงทุนลดความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ แล้วก็อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรที่มีความกังวลกันในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยลดลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าทำให้ตลาดแล้วก็บรรยากาศของการลงทุนเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ มีการโยกเม็ดเงินจากกลุ่มไปยังกลุ่มหุ้นเติบโตใหม่นะครับ จากเดิมเนี่ยหุ้นที่มันขึ้นมาแรงๆนะครับ หุ้นกลุ่มเติบโตต่างๆเนี่ยทำให้ราคาหุ้นค่อนข้างไปสูง ในภาวะที่มีความกังวลคนก็เทขายเทขายออกมาก่อนนะครับ แล้วก็มาถือหุ้นกลุ่มอื่นอย่างเช่นกลุ่มวัฏจักรอะไรอย่างนี้เป็นต้น พอเมื่อภาพรวมหรือว่ามาตรการต่างๆมีความคลี่คลายนะครับ นักลงทุนคลายความกังวลไป ก็มองแล้วว่าผลประกอบการของบริษัทต่างๆนะครับ ในกลุ่มเติบโตก็ยังออกมาดีออกมาน่าสนใจ ก็จึงมีการโยกเม็ดเงินส่วนหนึ่งกลับไปยังกลุ่มพวกหุ้นกลุ่มเติบโต หุ้นกลุ่มที่มันเป็นเทคโนโลยีสูงๆอย่างนั้นอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่สภาพคล่องในระบบนะครับ ก็ยังถือว่ามีอยู่เยอะมากนะครับ เป็นส่วนที่ช่วยหนุนให้ตลาดไปต่อได้นะครับ อีกปัจจัยที่สำคัญก็คือว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนต่างๆนะครับ ความสามารถในการจ่ายเงินปันผลเนี่ยโดยรวมๆถือว่าเพิ่มขึ้นทั้งสองปัจจัยนะครับ ยิ่งก็ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจให้กับการลงทุนในหุ้นกลุ่มภูมิภาคเหล่านี้เพิ่มเติมนะครับอีกกลุ่มนึงอยากจะพูดถึงตลาดเอเชีย ex Japan ก็คือตลาดหุ้นเอเชียโดยรวมที่ไม่รวมญี่ปุ่นนะครับ เนื่องจากญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าจัดเป็นประเทศกลุ่มพัฒนาแล้ว เวลาการลงทุนหรือพูดถึงลักษณะของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการยกญี่ปุ่นออกไปเพื่อให้ภาพรวมของเอเชียที่เหลือเนี่ยมันสามารถสอดคล้องกันโดยที่ไม่ขัดกับในมุมของญี่ปุ่น ซึ่งมีลักษณะของเศรษฐกิจและก็ตลาดที่เรียกว่าแตกต่างจากประเทศเอเชียกลุ่มอื่นๆนะครับ ปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจฝั่งเอเชียโดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่ามีความแข็งแกร่งนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศฝั่งเอเชียเหนือนะครับและเอเชียเหนือตะวันออกอย่างพวกจีนไต้หวันเกาหลีอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ ก็ซึ่งเป็นฐานด้านการผลิตและการส่งออกโดยเฉพาะไต้หวันกับเกาหลีครับ ทั้งสองประเทศได้รับแรงหนุนจากความต้องการด้านชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ซึ่งทั้งไต้หวันและก็เกาหลีใต้เนี่ยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของโลก ตรงนี้เนี่ยทำให้กองทุนที่ลงทุนในเอเชียนะครับ อย่างเช่น บี เอเชีย ของกองทุนบัวหลวงเนี่ยนะครับ มีโอกาสเติบโตได้ เพราะว่า มีการให้น้ำหนักแล้วก็มีการเวทการลงทุนอยู่ในกลุ่มประเทศต่างๆเหล่านี้พอสมควรนะครับขณะที่เอเชียใต้เองหรือว่าอินเดียเองก็ยังเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่มีปัจจัยที่น่าสนใจนะครับส่วนอีกประเทศที่เป็นพี่ใหญ่ในเอเชียแล้วก็กำลังก้าวเข้าสู่ประเทศที่มีอิทธิพลต่อโลกนะครับนั่นก็คือจีนครับในไตรมาสที่สองที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหุ้นจีนมีเสถียรภาพมากขึ้นครับโดยที่ตลาดเองก็ได้สะท้อนเรื่องของความกังวลที่รัฐบาลจีนส่งสัญญาณในการใช้นโยบายการเงินที่รัดกุมในการควบคุมตลาดเพื่อสร้างเสถียรภาพโดยพื้นฐานมากขึ้นนะครับโดยความกังวลที่ยังเหลืออยู่นะครับก็จะเป็นบางบริษัทที่เป็นเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลายชนิดนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นมาต่อเนื่องแล้วก็ส่งผลให้อัตรากำไรเนี่ยปรับลดลงรวมทั้งความไม่แน่นอนจากผลกระทบนโยบายที่บังคับใช้ในบางอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ภาพใหญ่ของรัฐบาลจีนที่มีนโยบายต่อตลาดโดยรวมๆเนี่ยมันลดลงและคราวนี้ก็จะเป็นนโยบายที่ ลงมาในส่วนของปลีกย่อยในบางอุตสาหกรรมที่รัฐบาลจีนต้องการควบคุมและดูแลมากขึ้นนะครับกองทุนบัวหลวงนะครับเราเชื่อว่าระดับราคาหุ้นในปัจจุบันของจีนเนี่ยน่าสนใจเพียงพอที่จะเริ่มทยอยสะสมได้นะครับโดยผลประกอบการที่จะทยอยประกาศออกมาเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นในการลงทุนในหุ้นจีนครับแต่ปัจจัยหนึ่งที่อยากจะเรียนกับนักลงทุนนะครับนั่นก็คือว่าการปรับตัวของหุ้นจีนจากนี้ไปเนี่ยอาจจะไม่ร้อนแรงเหมือนช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากปัจจุบันเองจีนไม่ใช่ประเทศที่เศรษฐกิจกลับมาฟื้นคืนจากโควิดเป็นประเทศเดียวและมีหลายๆประเทศที่ ระบบเศรษฐกิจกลับมาใกล้เคียงกับปัจจุบันมากขึ้นนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มเดินเพราะฉะนั้นนักลงทุนจะมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของหุ้นจีนในรอบนี้นะครับจะเป็นการปรับตัวขึ้นโดยดูเป็นรายบริษัทมากกว่าที่จะเป็นการปรับขึ้นโดยภาพรวมนะครับอันนี้ก็จะทำให้กองทุนที่เหมาะสำหรับการลงทุนในหุ้นจีนจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีลักษณะของ กลุ่ม Active Fund นะครับหรือว่ากลุ่มที่มีผู้จัดการกองทุนคัดเลือกหุ้นโดยพิจารณาลงทุนเป็นรายตัวเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากขึ้นครับประเทศสุดท้ายที่อยากพูดถึงในวันนี้นะครับนั่นก็คือการลงทุนในอินเดียครับผลตอบแทนของตลาดหุ้นอินเดียในปีนี้นี่เรียกว่าค่อนข้างดีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการลงทุนในหลายๆภูมิภาคความเสี่ยงสำคัญของอินเดียก็คือเรื่องของการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า วันนี้ต้องก็อย่างที่ทราบกันนะครับเราทราบกันดีว่ามันผ่อนคลายลงไปเยอะด้วยการเร่งฉีดวัคซีนที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันลดลงนะครับเราทราบกันดีว่าอินเดียเนี่ยเป็นฐานการผลิตวัคซีนที่ใหญ่แห่งหนึ่งของโลกแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาอินเดียก็ใช้วิธีแทนที่จะต้องส่งวัคซีนไปให้ประเทศต่างๆนะครับก็มีการชะลอแล้วก็ดึงไว้บางส่วนเพื่อมาเร่งฉีดให้กับประชากรภายในประเทศเขาจากการคาดการณ์ของหลายภาคส่วนนะครับก็เชื่อว่าอินเดียจะเข้าสู่ภาวะภูมิคุ้มกันหมู่ภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับแล้วก็นักลงทุนเองเนี่ยได้มองข้ามประเด็นนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็มองการฟื้นตัวของอินเดียเป็นปัจจัยสำคัญแทนโดยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอินเดียนะครับอย่างธนาคารที่สำคัญของโลกนะครับอย่าง Asian Development Bank เองเนี่ยก็ประเมินการเติบโตของ จี ดี พี อินเดียไว้ปีนี้ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ธนาคารกลางของอินเดียเองก็ยังดำเนินนโยบายเพื่อสนับสนุนทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นการผ่อนคลายทั้งในเรื่องของการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้นะครับแล้วก็มีการอัดฉีดสภาพคล่องผ่านการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับภายใต้โครงการต่างๆเพื่อช่วยหนุนการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจอีกแรงหนึ่งนะครับนอกเหนือไปจากแผนการลงทุนต่างๆแล้วเนี่ย ดังนั้นโดยภาพรวมนะครับตลาดหุ้นอินเดียจึงเป็นหนึ่งตลาดที่หนึ่งตลาดหุ้นที่มีศักยภาพที่น่าจะเติบโตแล้วก็สามารถดึงดูดเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติได้ต่อเนื่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการลงทุนในอินเดียแม้ว่าน่าสนใจอย่างไรเนี่ยนักลงทุนเองก็ต้องมองในอีกมุมนึงก็คือมุมเรื่องความเสี่ยงไว้ด้วยเนื่องจากว่าอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของ คิว อี tapering นะครับแต่ว่าก็คาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบรุนแรงเหมือนครั้งที่ผ่านมาด้วยปัจจัยพื้นฐานของหุ้นที่ดีขึ้นอย่างมากนะครับโดยข้อมูลทางตลาดหุ้นของอินเดียเนี่ยปัจจุบันมีระดับ พี อี อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เท่านะครับด้วยอัตราการเติบโตของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับที่เราคุยกันมาอันนี้เป็นภาพรวมของการลงทุนนะครับในตลาดหุ้นต่างๆในเศรษฐกิจต่างๆแบบย่อๆนะครับในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา ในช่วงท้ายของครึ่งปีแรกเนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ต่อเนื่องถึงครึ่งปีหลังว่าเราคิดว่าตลาดหุ้นต่างๆหรือว่ามุมมองต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามเรายังต้องติดตามเรื่องของการกลายพันธุ์ของไวรัสนะครับซึ่งจะมีผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีนแล้วก็อัตราการฉีดวัคซีนของประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับอันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่จะยังคงมีอยู่ต่อเนื่องแล้วก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนในการตัดสินใจลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังได้ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นมุมมองในเรื่องของภูมิภาคต่างๆแล้วก็ประเทศที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะกลุ่มประเทศในเอเชียอย่างเช่นจีนกับอินเดียนะครับสำหรับตอนต่อไปเราจะพูดถึงช่วงครึ่งปีหลังนะครับว่าการลงทุนผ่านธีมต่างๆจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากสวัสดีครับ